สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ไบค์เกอร์ สายแบกนะครับ รายการไปแคมป์ตอนนี้เป็น EP 2 นะครับ ของทริปเชียงใหม่ทริปนี้ ครั้งนี้เรามาอยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับ ทางก็ค่อนข้างชันแล้วก็แบบลำบากนิดหน่อยครับ มันแคบนะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมง กว่า ที่นี่ชื่อสถานที่อะไรนะ ชื่อ กระท่อมชายดอยนะครับ ม่อนแจ่ม อยู่ในอำเภอแม่ริม ตอนนี้อุณหภูมิก็ต่ำกว่า 20 ครับ ประมาณ18 องศานะครับ ซึ่งหนาวมากเนี่ย เสื้อ 3 ตัวนะฮะ ข้างในเป็นรองจอน เสื้อข้างนอก เสื้อหนาวอีก 1 ตัวนะครับ ก็ EP นี้เรากางเต็นท์กันนะครับ กางเต็นท์กัน นี้อากาศเย็นกลางคืนน่าจะลงมากกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราซื้อของมากินเราไม่ได้ทำกับข้าวอะไรนะฮะ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ เราซื้อ ปลาเผามาสตรอเบอรี่ แล้วก็แหนม ซี่โครงนะครับ แล้วก็นอนเต็นท์อย่างนี้ นี่นะครับ แม่บ้านกำลัง แปลงร่างนะ กำลังลอกคราบแล้วฮะ นอนไปตื่นหนึ่ง หนาวมากนะครับ ในเต็นท์ก็หนาว วันนี้ก็ ไม่ค่อยมีใครนะครับ มีเต็นท์เราหนึ่งหลังนะ แล้วก็มี ที่มาพักแบบกระท่อมนะครับสองกลุ่มแล้วกัน นี่อากาศตอนเย็นๆนะครับ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวถ้ากลางคืนเดี๋ยวมีเวลาถ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่หนาวมาก เดี๋ยว ค่อยมาคุยกันใหม่นะตอนเย็น อ๋อ ตอนกลางคืน ตอนนี้ให้แม่บ้านเขา แปลงร่างไปก่อนนะครับ กำลังลอกคราบแล้ว โอเค ครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมสถานที่กันนะครับ ที่ กระท่อมชายดอย ม่อนแจ่มครับ มีตรงลานกลางนะครับ จะมีเป็น2ลาน ก็คือข้างบนตรงนี้นะครับ นี่ฮะ อย่างนี้ ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ จุดเช็คอินตรงนี้เป็นเหมือนที่ล้างจาน น่าจะเป็นที่เก็บกาแฟ มีกระท่อมนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น จุดชมวิว แล้วก็ลานกลางข้างล่างนี้อีก1ลาน ตรงนั้นก็จะเป็นกระท่อมมี1 2 3 4 4หลังครับ ห้องน้ำก็จะมีข้างหลังนี้นะครับ หลังกระท่อมหลังเนี้ยก็จะมีตรงนี้อยู่ แล้วก็มีฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ
มันต้องมาที่นี่กระท่อมตรงนี้นี่สุดยอดของบริเวณนี้ละ ลงไปมาตั้งแต่สมัย
นี่เป็นจุดนั่งเล่นนะ ตรงนี้จะเป็นที่เป็นลานจอดรถเอาไว้ลงของนะครับ ขึ้นมาก็ลงของตรงนี้ก่อนแล้วก็ลงมาจอดข้างล่าง เดี๋ยวถ่ายให้ดู เนาะ นี่ ขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นอีกลานหนึ่งนะครับ ไม่ทราบว่ากางได้หรือเปล่า เพราะว่าติดกับกระท่อมที่เขาเช่า <coughs> นี่จะเป็นอีกวิวหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นหมู่บ้านเนาะ นี่ มีชิงช้าด้วยนะครับ นี่หลังใหญ่ ข้างบนก็มีเต็นท์นะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวผมแนะนำอีกทีนะ เดี๋ยวค่อยติดตามกันในเพจนะครับผม ว่า ราคากี่บาท มีหมูกระทะ ด้วยนะครับ
โอเคแป๊บ ขอถ่ายรูปของเจ้าของนี่ก่อนนะ
ถ่ายรูปก่อนนะครับ
เหมือนเดิม
อากาศดีนะวิวดีเลย
จะลดลงไปเหมือนกันเนาะจะลดลงไปเหมือนกัน ครับจะลดลงไปโอเคขอบคุณมากๆโอ้ หลังไม่เอาไป
ครับ
สุดยอดเลย
ไม่หนาวครับ
ก็หนาวอยู่ครับช่วงที่
<laughs>
พักที่เลยนี้เลยที่เตรียม
อ๋อ
ขาลง
ขาลง
ขาขึ้นไม่ไหวขาขึ้นนี่
นี่ปั่นมาจากไหนครับ
เป็นลมแม่ริมครับ
จากข้างล่างเลยครับ กิโลขึ้นมานี่
แม่ริมมาโป่งแยงวัน14ขึ้นมานี่อีกก็น่าอยู่ประมาณ20
ยอดเลย
กิโลดอย
โอ้20 กิโลดอย <laughs> ไกลเลย
ตอนแรกว่าถ้ามาสัก3 โมงนี่จะขึ้นลงนี่ไปลงสวนพฤกษ์ได้
อ๋อวนได้ครับ
ได้ครับลงสวนพฤกษ์ได้สวนพฤกษศาสตร์
อืม อ๋อพฤกษศาสตร์อ๋อ
สวนสิริกิติ์อะครับ ลง
อ๋อคือเป็นถนนวิ่งได้ปกติ
จะเป็นถนนแดงแดงดินแดงดินแดง
อ๋อครับ
ดินแดงถนนชาวบ้านอะชาวบ้านไปไล่
อืม
ไปสวนครับ
ครับผม
แล้วตรงนี้นี่เจอ อ๋อพี่เคยขึ้นมาสมัยเขาทำสร้างแรกๆอะนะเปิดแรกๆอะเมื่อ4-5
ครับ
ปีก่อนตรงนี้เยอะ ตรงนี้จะสวยที่สุดละ
อืมเพราะว่าเหมือนจะอยู่สูงมากเลยอะ
สูงสูงมากสูงมากครับ
สูงมากเลยตรงเนี้ย
วิวจะสวยที่สุด
อืม
ถ้าฟ้าเปิดๆนะโอ้โหเห็นชัดเจนมาก
ฝั่งนู้นอะ
ครับ
นี่หมอกใช่ไหมครับเนี่ย
ครับเป็นอันนี้เป็นหมอกเป็นน่าจะเป็นหมอกครับไม่ใช่ควันอะเป็นหมอก
อืม
ครับไปแล้วครับ
หนาวจริงครับ
ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยครับ <laughs> นี่นะ สุดจริง โอเค
โชคดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาถามรายละเอียดกับพี่เจ้าของนะครับ วันนี้มีคนมาเยอะไหมครับพี่
ก็มีแค่นี้แหละค่ะ
ประมาณ แค่นี้
ค่ะ
มีไหมมากางเต็นท์เพิ่มไหมครับหรือ
มีแค่จะมาอีกเต็นท์หนึ่งแค่นี้เองจบ
อ๋อครับผม
จะจบแค่นี้ละ
ได้
ขอบคุณนะคะ
นี่จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นจุด ชมวิวอีกที่หนึ่ง เนาะ ตรงนี้วิวสวยครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีหมอกหรือเปล่า ต้องดูกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าแต่ดูแล้วไม่น่าจะมีนะ นี่ top view ฮะ ทั้งหมดข้างล่างก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง ประมาณนี้ เดี๋ยวรูปภาพนะครับรูปภาพแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะผมจะลงไว้ที่เพจนะครับ เพจไปแคมป์นะ ไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวจะแชร์ลงให้กลับจากทริปนี้ก่อน ทั้งการเดินทางนะครับค่าที่พัก วิวรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวก็ติดตามกันในเพจ แม่บ้าน อากาศเป็นไงครับ แม่บ้านกดอย่างเดียวเลยครับ
ในตอนเย็นนะคะเขาก็จะทำกับข้าวมาให้เรา ซึ่งกับข้าวก็จะเป็นข้าวหาง่ายๆ เป็นข้าวแกง ข้าวสวยร้อนๆ
นั่งลง
ที่เป็นปีกของ
อืม
นั่งไหน
ชาวบ้านแถวนี้ให้กินกันนะ
จะได้ฝั่งไหน
ให้ความรู้สึกพื้นบ้านง่ายๆ
อืม
เราชอบเที่ยวอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะ
อ๋อ
มันได้สัมผัสวัฒนธรรม ทั้งอาหาร การกิน การใช้ชีวิต แล้วก็ผู้คน ที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ยไม่ใช่พี่ฝ้าย คือพี่ฝ้ายนั่นแหละ คือเจ้าของโฮมสเตย์ที่นี่แม่ก็ชื่อพี่ฝ้ายนี่นะ ซึ่งกินไปกินมาก็คุยกับพี่เขาจนเพลิน
กินข้าวปั้นยัง
จนพี่ฝ้ายบอกว่า เอ้ย
กินแล้ว
ขึ้นมาโฮมสเตย์นี้ทั้งทีอ่ะ ไม่มี welcome drink มันคงไม่ได้ อันนี้คือ welcome drink จากฝ้ายโฮมสเตย์ แต่ว่าใครที่มาก็คงจะรู้มันคือน้ำอะไร ใครไม่รู้ เราก็ไม่บอก <laughs> เราลองชิมแล้วกัน
ซูมแล้วซูมดู
ไม่กินอ่ะ เราลองชิมแล้วกัน
มาจากไหนเนี่ย
เอาเป็นว่า
นั่งลง
ใครที่เคยมาก็คงจะรู้นะ
อะไร
ว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วมันคืออะไร
มา
หมา
เพิ่งเห็น
นี่คืออะไรจ๊ะ
มารู้เวลาแล้วนะ
อันนี้คือลิ้นจี่ใช่ไหมคะ ผลไม้ลิ้นจี่จากฝ้ายโฮมสเตย์เช่นกัน
คือใคร
มันทำไมวะ
มันอยู่ที่ตัวเนื้อเลย เนื้อเลย อันนี้ไม่ใช่น้ำ เนื้อเน้นๆ เผ็ด ไม่เผ็ดมันร้อนอ่ะ
เฮ้ยยิ้มชอบชอบชอบ
อยู่ๆมันก็รู้สึก กระเป๋า หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลยคว้ากีตาร์มาเล่นเพลินๆ เราว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งเหมือนกันนะ ของการมานอนโฮมสเตย์ ถ้าลองคิดดูง่ายๆ มันจะมีสักกี่สถานที่ ที่เราสามารถมีพื้นที่ตอนกลางคืน ผิงไฟ นั่งเล่นกีตาร์กับเพื่อนๆ มีชาวบ้านมาเล่นกีตาร์ให้ฟัง เราว่าอันเนี้ย มันคือมนต์เสน่ห์ของการมาเที่ยวบนดอย
ไปที่ดอยอะไรนะ
นี่เหรอ
อืม
มันกรุบกรับไง
เหรอ
เออ
ตอนนี้เราไม่ได้มีกีตาร์ค่ะ
นี่ของบ้านฝ้าย นี่คนใต้มา บ้าง ถึง5ลูกของสาม เค็ม ขนมจีนไหมขนมจีน
ปลาก็แข็งไปแล้วเหรอเนี่ยมันแควกไม่ค่อยออก
เย็น <laughs> เย็นนี่มั้ง น่าจะมาจากโบสถ์ เข้าโบสถ์อ๋อมันสุก
บทคิดอะเหรอ อืม มาขมอ่ะ
ผมมาเขากินอยู่ผมเนี่ยบอกต้องกินเนี่ย
อืม
ไม่ผม
ขม
มันไม่กินผักเลยมันจะชอบ ต้นบลูเบอรี่
ไม่ใช่ มันกลิ่นอะไรไม่รู้ไม่ได้กลิ่นผักเลยเนี่ย
เหรอ กินผักนี่เปล่า
ผักอะไร
เนื้อปลา
ขม
ไม่